โสมแห่งท้องทะเลลังกาวี ทุกคนรู้ไหมคะว่าคืออะไร ปลิงทะเล หรือที่ภาษามาเลเซียเรียกว่ากาหมาดนั่นเอง ซึ่งมีลักษณะเป็นทรงกระบอกกลมยาว คล้ายไส้กรอก ลำตัวอ่อนนุ่มยืดหดได้ แถมเนื้อปลิงทะเลยังมีสารมิวโคโปรตีน และมีคุณสมบัติที่ดีในการทำยารักษาโรค บริเวณเกาะลังกาวีจะพบปลิงทะเลได้มาก ชาวลังกาวีจึงนำมาทำน้ำมันปลิงทะเล ซึ่งเป็นสินค้าขึ้นชื่อของเกาะนี้ โดยวิธีการทำน้ำมันปลิงทะเล จะต้องนำตัวปลิงมาผ่าไส้ออก ล้างให้สะอาดแล้วต้มสุก จากนั้นจึงนำไปตากแดดให้แห้งสนิท ก่อนนำไปบดให้เป็นผงแล้วต้มกับน้ำมัน เชื่อกันว่ามีสรรพคุณหลายอย่างรักษาอาการทั้งภายในและภายนอก และที่พลาดไม่ได้คือเมนูเกอราบูบรอนอก หรือยำปลิงทะเลสุดขึ้นชื่อของลังกาวี ที่จะนำปลิงทะเลดิบมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ คลุกเคล้ากับสมุนไพรและผักพื้นบ้าน มักจะเสิร์ฟเป็นเมนูเรียกน้ำย่อย สามารถหาทานได้ตามร้านอาหารบนเกาะลังกาวี